สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้มาพบพ้อกับช่องเจ๊ต้อยพาเพลินค่ะพากินมากินขนมหวานค่ะพี่น้องจ๋า เจ๊ต้อยได้ขนมหวานมาสอง กระปุก อันนี้บัวลอยไข่หวานจ้ะพี่น้องโอ้ยเพิ่นคือปิดแน่นคักแท้ เบิ่งเด้อ จังได๋สิได้กิน อุ้ยมันปิดแน่นคักพี่น้อง ได้กินบ่ล่ะบัดนี้ อืม บัวลอยไข่หวาน น่ากินมากอันนี้เป็นของแข็ง เพิ่นบอกว่าเป็นของแข็ง นี่จ้ะ อันนี้ก็น่ากินค่ะคึดอยากพี่น้อง นี่บัวอันนี้บัวลอยไข่หวาน ไข่เป็นลูกๆจ้ะพี่น้อง มากินบัวลอยไข่หวานแต่ว่าบัวลอยไข่หวานเพิ่นใส่ ใส่อ่าเผือก ฟักทองแครอทบ่หรืออีหยังพี่น้อง ฟักทองโอ้มันโทษที่มันจ้ะ แต่แซ่บอยู่จ้ะ เอามา มาชิม อืม อืม ไข่เป็นหน่วยๆ อืม มากินบัวลอยไข่หวานจ้ะ ไอ้ ฝน มืดมาอีกแล้วค่ะ มีบักพร้าวอ่อนนำ เดี๋ยวมาชิมตัวนี้จ้ะ อันนี้หอมมาก หอมกะทิสดหอมงา อืม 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 อันนี้เวลากินถึกเผือกถึกฟักทองนี่ก็ สุดยอดจ้ะ ไข่ บ่ทันเบิด กินแล้วสิไป เบิ่งงานให้ลูกค้า ลูกค้าจะก็มาติดตั้งหลังคา อืม แต่อันนี้ หวาน หวานเจี๊ยบเลย อันนี้หอม หอมมาก อืม หายหน้าหายตาไปเป็นอาทิตย์จ้ะพี่น้อง เพิ่งมาได้มาเฮ็ดคลิปเมื่อวาน อืม หอมกะทิสด อืม อืม เบิดละ มันหอมง่า กระปุกบักใหญ่เลยค่ะ กระปุกยี่สิบบาท แต่ว่า เพิ่นใส่กระปุกแข็งดีเนาะ ล้างใบใส่นู่นใส่นี่ได้ ต้นนี้อยากหวานแหน่จักหน่อยหนึ่ง ฝนตก ฝนตกลมลมพี่น้องเอ้ยเมื่อวานเนี่ย ลมจนโอ้เป็นตาย้าน มันห่อนแห้งแล้วมันฝนบ่ตกเพิ่งมาตกเมื่อวาน ทั้งลมทั้งฝน ลมหัวกุด อิ่มแล้วค่ะ จริงๆคลิปนี้เจ๊ต้อยว่าจะกินตำ ตำซั่วอีกเด้ เตรียมไว้แล้วแต่ว่า มันเป็นจังไดดอกจ้ะ ลูกค้าสิมาใส่ยานบ่ทัน ลูกค้าสิมาใส่หลังคายานบ่ทัน ก็เลยกินของหวาน เอาละจ้ะพี่น้องจ๋าได้พอกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้เจ๊ต้อยลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ